อย่าลืมไปติดตามออนพารวยใช่ไหม
เข้าร่มก่อนนะโยมเดี๋ยวร้อนเข้าร่มกันก็ได้ใครอยากเข้าร่ม
ฟังนะ อันนี้มาจากไหนนี่ฮะ อุดร ขอบคุณโยมๆนะที่นั่งรอนะโยมนะ นั่งรอก็มียืนรอก็ดีแต่อย่านอนรอนะโยมนะไม่ไหวนะ
ของผู้ใดนี่
เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีมาหัวมา
FC แฟนชอบเหรอ อ๋อ เดี๋ยวพระอาจารย์ไปเรื่องให้เด้อ
เอาหัวไป บางคนเนี่ย
จำใช้กันเด้อ่
เพื อนกำลังลุกหนีดึงผมลงมาเคาะหัวก่อน ไม่มัน
มันนี่คนหลาย เอามือหนาวเอามือนี้เลยค่ะอาจารย์ว่า
มาแต่ใส่น้อไม่ไง
ค่ะ
พยันพระอาจารย์เอาไปแล้วโยมต้องสวดคาถานั้นสวดมนต์แล้วก็รักษาศีลนะโยมใครที่เอาไปแล้วเหมือนโยมที่เอาไปสวดเอาไปวันเดียวสวดมนต์ภาวนารักษาศีล เป็นประจำกลับมาเองบอกว่าอาจารย์โยมเอาไปแล้วโยมปังมากธุรกิจโยม ไม่ปังได้ไงโยมจิตใจโยมนั้นเป็นบุญและจิตใจโยมนั้นสงบจิตใจโยมนั้น เป็นสมาธิแล้วโยมได้สวดมนต์ภาวนา พยานนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจโยมกลับไปแล้วโยมมีกำลังใจในการทำมาหากินโยมกลับไปแล้วโยมมีกำลังใจในการสวดมนต์ภาวนาการสวดมนต์ภาวนานี้เป็นบุญอย่างยิ่งการสวดมนต์ภาวนานี้เป็นกุศลอย่างมากใครที่สวดแล้วสวดคาถากันแล้วธุรกิจการงานก็จะปังเพราะอะไรเพราะเรามีสติเรามีปัญญาเรามีความรู้ที่จะไปพัฒนาธุรกิจของเราให้ปังดังนั้นใครที่เอาไปได้อยู่ในศีลในธรรมคนที่เอาไปได้อยู่ในศีลในธรรมรักษาศีลไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมพระอาจารย์การันตีได้เลยว่าครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขไม่ทุกข์ไม่ยากไม่จนแน่นอนแต่ใครแล้วเอาไปแล้วอยู่ ผิดลูกผิดเมียผิดศีลผิดธรรมเอาไปยังไงก็ไม่เจริญโยมแต่คนใดเอาไปแล้วอยู่ในศีลในธรรมรักษาศีลอยู่ใน ศีลในธรรมไม่ผิดลูกไม่ผิดเมียนะธุรกิจการงานก็จะปังนะสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิทุกวันทุกวันเป็นเนืองนิดจิตใจจะได้เป็นกุศลจิตใจจะได้เบิกบานจิตใจจะได้เป็นบุญเป็นบารมีบุญกุศลนี้จะส่งผลให้ชีวิตของโยมทุกคนนั้นเจริญรุ่งเรือง เหมือนโยมที่ติดตามพระอาจารย์มา ทุกคนนั้นปังมากปังเพราะอะไรเพราะว่าโยมนั้นได้ทำสมาธิโยมได้สวดมนต์ภาวนาบุญนั้นไปหนุนนำหอชีวิตของโยมและครอบครัวของโยมนั้นเจริญก้าวหน้าจากคนที่ไม่เคยศรัทธาพระก็ได้ศรัทธาพระจากคนที่ไม่เคยได้สวดมนต์ก็ได้สวดมนต์จากคนที่ติดการพนันก็เลิกการพนันจากคนที่ เมายาบ้าสุราเมาอะไรก็เลิกหมดโยมเพราะอะไรเพราะมันเกิดปัญญาด้วยการนั่งสมาธิภาวนาจิตที่เราเป็นสมาธิจิตที่เราได้ตั้งมั่นไว้ดีแล้วมันก็จะเกิดปัญญาเกิดขึ้น พิจารณาเนืองนิดเนืองนิดว่าทุกอย่างทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานี้ มันเป็นธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดนี้เป็นธรรมดามันเป็นของโลกธรรมดาเราต้องเจออยู่แล้วดังนั้นการใช้ชีวิตของเราไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามเราก็ต้องสู้ทนต่อไปผ่าฟันอุปสรรคที่มันเกิดขึ้น เราท้อได้แท้ เราท้อได้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่อย่าถอย เมื่อไหร่ที่เราหมดกำลังใจเราก็หาที่กำลังใจที่พึ่งมีกำลังใจแล้วเราก็สู้ต่อนะโยมนะ
เลขมา สาธุ
ดังนั้นยันนี้ชื่อว่ายันหลวงพ่อมหารวย
พระอาจารย์จะเจิมคนละด้านนะ
เจิมไปแล้วต้องรวยต้องปังต้องอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
คนละข้าง เองรวยเด้อ เคาะหัวก่อน
อันนี้ของใครเนี่ย
แป๊บนึงเคาะหัวก่อนสาธุเองเฮงรวยๆปังๆเด้อ สาธุปังๆโชคดีร่ำรวยเด้อ อ้าวโอ้ให้พระยื่นลอยจนแมบกับพื้นแล้วยังบ่ถึงอยู่ บอกปังบ่ยอมเด้อคนมาหลายปานนี้บอกปังคนหนึ่งก็คนหนึ่งแล้ววะ รวยๆเด้อให้ปังทุกคนเด้อ คนต่อมา มายาย ฮะ นี่ ขอให้หลานชายสอบได้สอบผ่านเนาะ สาธุ
หลายคนที่มาบอกว่าพระอาจารย์ทำไมยันพระอาจารย์ขลังจังทำไมพระอาจารย์เรียนอะไรมาพระอาจารย์บอกเลยพระอาจารย์ทั้งสองพี่น้องไม่มีวิชาอาคมไม่มีกระทงกระถาไม่ได้ร่ำเรียนอะไรมาโยม มีแต่คุณงามความดีชอบแต่สวดมนต์ภาวนานะเท่านั้นนะคุณโยม อย่างอื่นไม่ได้เรียน เรียนแต่สวดมนต์ภาวนาเรียนแต่รักษาศีลเรียนแต่อยู่ในศีลอยู่ในธรรม พาญาติโยมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทุกวันทุกวันหากโยมคนไหนอยู่ใกล้ก็มาสวดมนต์กับพระอาจารย์ได้ทุกคืน ธรรมะรายการของพระอาจารย์ก็ชื่อของพระอาจารย์ดินก็ชื่อเพจพระลินสุจิตโต ทุกๆวันทุกๆคืน 2 ทุ่มก็จะเปิดไลฟ์สดสาธยายธรรมพาญาติโยมสวดมนต์ภาวนาใครที่ยังไม่ได้ติดตามใครที่ยังไม่ได้เข้าดูก็ไปดูได้นะโยมนะ ขอให้ปังๆนะ โชคดีร่ำรวยเด้ออย่าทุกข์อย่ายากอย่าจนอย่าติดอย่ากัดนะเอาไปสวดมนต์ภาวนารักษาศีลเด้อ เอาให้ย่ายลุกก่อนเด้อจับย่ายจับย่ายแน่จับย่ายอึบ1 2 3ฮึบโอ้ยลุกลุกย่ายค่อยๆค่อยๆโอ้ค่อยๆทูบย่ายสิเอาบ่ จับเอาโลดย่าย แบงค์พระ
ค่ะงวดที่แล้วก็มาขออยู่นี่แหละค่ะแอดขอ
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
พรจากปู่องค์ดำก็ได้412นะคะออกทั้ง3ตัวท้ายแล้วก็ออก3ตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของรางวัลเนาะค่ะ
คนที่ให้พระอาจารย์ลงยันให้ก็รอเด้อเพราะพระอาจารย์ต้องใช้
ค่ะแล้วก็สิเป็น 24 รางวัลใหญ่นำเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้แอดก็สิขอฝากตอน FC แฟนช่อง
เวลาเยอะในการลงเพราะว่าพระอาจารย์ต้องท่องคาถาไปด้วย
เพื่อได้หยิบได้จับลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ทุกอักขระที่ลงไปทุก ยันที่ลงตัวไปพระอาจารย์ก็ต้องคาถาเงินล้านให้ อธิษฐานให้เอาไปแล้วให้โยมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมให้โยมโชคดีร่ำรวยทำมาค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานใดก็ขอให้โยมปัง อย่างอื่นพระอาจารย์ไม่อธิษฐานพระอาจารย์อธิษฐานแค่อย่างเดียวให้โยมหมดหนี้หมดสิน เมื่อโยมหมดหนี้หมดสินแล้วโยมก็ได้มาปฏิบัติธรรมได้มานั่งสมาธิภาวนาสวดมนต์กับพระอาจารย์ หากเรายังไม่หมดหนี้หมดสินยังเป็นหนี้เป็นสินยังก็ไม่มีเวลาที่จะเข้าวัดฟังธรรม แต่เมื่อไรที่เราหมดหนี้หมดสินนั้นชีวิตนี้ก็
เอาเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วได้3ตัวได้ขอเองแม่งวดที่แล้ว
ราบรื่นร่ำรวยเวลาเราก็มีเยอะแล้วก็สามารถมีเวลา
ได้
ปังๆเลยว่าคนที่แล้ว
ที่ไปวัดไปวาได้
ปังปังค่ะ
สาธุสาธุ
แต่เนื่องด้วยว่าหนี้สินที่เรามีอยู่มันเป็นภาระของเราเราต้องหา ดังนั้น อธิษฐานอย่างเดียวขอให้โยมหมดหนี้หมดสินก็เพียงพอ
ใช่เหรอ
ถ้าโยมหมดโชคดีร่ำรวยทุกคนก็จะได้เข้ามาวัดฟังธรรมได้มาปฏิบัติธรรม
อ่า สี่ สี่หกห้า
บ่รู้ว่าสิสเตทบ่เนาะพี่น้องเนาะ
465ค่ะพี่น้อง
สเตทฟัด
456ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แล้วแต่สิจับเอาเด้อค่ะพี่น้อง
เอา จับเอาเพราะว่าเฮาขอเนาะเคยได้42ต้องตัดเลนน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ง วดที่แล้วเข้า42แล้วก็เข้า3ตัว
ค่ะเดี๋ยวหันมาทางนี้น้ำเลยจ้ะ
เนาะเข้า 3 ตัวท้ายเฮ้อตัวหางเฮ้อ ลืมแล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่แน่ๆ4
ตัวหนาบ่ จ้ะ 465ค่ะ
ค่ะ465ค่ะพี่น้องค่ะ
จ้ะ
อ้าวแคปหน้าจอไว้เด้องวดที่แล้วขอก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมาขอย่ำใดใดย่ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะเอา
แล้วก็วันของเราชื่ออะไร
งวดนี้ก็ให้เข้า3ตัวตรงๆค่ะพี่น้อง
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุเด้อพ่อเด้อให้ได้ไปเฮ็ดไปสร้างเด้อ
สร้างเด้อวัด
สาธุ
ประมาทในการบูชานะโยมนะเพราะว่าทำให้หลายคนนะธุรกิจปัง
ลูกบอกพระอาจารย์
บ่จ้ะไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อ45465นะสุเนาะ ค่ะขอให้ FC แฟนช่องทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆค่ะร่ำ
29,999 บาทต่อองค์นะโยมนะถ้าใครอยากจะ บูชาไปที่บ้าน ตอนนี้ยังรอเปิดตานะ
รวยรวย ค่ะผู้ใด
รออธิษฐานจิตเปิดตา
อ่ะ เอาเขียนก็ได้
แล้วก็ติดเพชรฝังเพชร
ค่ะ นี่นะคะพี่น้องค่ะ ค่ะผู้ใดอยากเป็น อยากจองอยากบูชาไปไว้เฮือนก็ได้เด้อในพี่น้องเด้อ อ้าวจังใดก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสุภาพรวยได้ตัวใดหรอกมา สองอันนี้เด้อค่ะที่เฮา กึบกึบกึบเอา นะคะ เลขแบ่งนะคะกับเลขจับ ปิงปองเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเขา3ตัวเด้อที่แอดจับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะขอเองก็ได้โชคเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอ ให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยเงินทองสวัสดีจ้า